เฟนครับ Official
โอเคครับผมสำหรับคลิปผมทำคลิปแกล้งเอ้ยไม่ใช่แกล้งเดี๋ยวผมเวลาทำคลิปเลียนแบบ The ซีซิตก็คือแกล้งไอ้คิมเนี่ยแบบแบบผมจะทำตัวเหมือนซีซิต ยี่สิบยี่สิบสามชั่วโมงเก้าห้าสิบเก้านาทีห้าสิบเก้าวินาทีแล้วถ้าคุณก็สำหรับคลิปนี้ก็ได้เป็นไงก็บอกเลยว่าโคตรเลื้อนอ่ะเอ้ยไม่ไม่เลื้อนนะพี่ผมไม่เลื้อนนะพี่เสิร์ชซีซิตพี่ว่าผมไม่เลื้อนนะครับก็จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่าเออบอกเลยว่าวันนี้บอกว่าเลยโคตรหนุกอ่ะเออเพราะว่าผมลง mod ผีสิงสัตว์ประหลาดดึงดึกอะไรมาด้วยทุกคนก็เดี๋ยวไปเริ่มกันดูกันเลยดีกว่า
เฟนครับ Official
โอเคคิม
อะไรเพี้ยน
เอ้ยกูชอบดูช่องนี้มากเลยว่าซีซีซิตอะเคยดูปะ The ซีซิตอะ
อะไร
The ซีซิต
ช่องอะไรวะ
The ซีซิตอะ
เลื้อนเปล่าช่องเนี้ยเลื้อนเปล่า
โอ้ยไม่เดือนเขาเขาคนดีแน่ เขาคนดีแน่เออกูแบบกูดูมาแล้วกูชอบมากอะเออ เฮียเห็นคนเล่น
กูเห็นกูเห็นแล้วกูแบบอยากโดนด่าไอ้เหี้ยเดี๋ยวโดนซีซีด่า
ไม่อยากโดนด่านะ
เอออยากโดนด่าไหม
มึนนี่มันมึนนี่มันมึนแน่ไอ้เหี้ย
อ้าวไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ไอ้เป็นยาอ่อนนี่ไง
ไอ้เหี้ยมึงอ่ะเออมึงอะไร
มึนนี่มันมึนแน่ไอ้ควาย
มึงอะไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
เอ้ย ปกติพี่เขาไม่เลื้อนนะคะอันนี้แบบผมจะมาทำตาม character เขาแบบซึมซับมาไงกูขี้หัวมึงหัวแตก
ไอ้เหี้ยพ่อมึงตายไอ้เหี้ย
ไอ้โง่ควายมันจ้อง โอ้โห
กูเลยล่ะ
ไปส่งแล้วโดนไปส่งแล้วมึงพูดได้เหรอ จอน มึงมาหากูนี่มึงมาหากูนี่
นี่ อะไรนี่ครับ
มึงนี่มันมาหากูเนี่ย มึงมาหากูเนี่ยเพื่อน เอาไอ้ควายไอ้มึงเป็นเป็นโอ้ยนั่นฟ้าผ่าเลยนั่นเห็นไหม
นั่นนั่นนั่นปากไม่ดีปากไม่ดี
เดี๋ยว อุ้ยอุ้ยเอาเอาเหมือนหัวเอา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 นี่ไงกูโดนกูขี้หัวมันเป็นเม็ดขี้หัวมันเป็นขี้หัวแต่ปัญญาอ่อนมึงนั่นเป็นปัญญาอ่อนนะเดี๋ยวโดนกูใช้ปักหลาม
เอามันเป็นยาอ่อนเนี่ยมันมาบักหลาม
เดี๋ยวเดี๋ยวกูกว่าปักหลามกันเอาปักหลามกันเพื่อนนี่ไงโดนกูแน่ กูจะเอากูจะเอาจอบทับทบหัวมึงกูถืออาจารย์แดงกีดานนะปึ๊บปั๊บนี่ไงหัวแตก
เอาไอ้เหี้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โง่
อุ้ย
บอกคำเดียวเลยโง่
กูต้องมาเจออะไรตรงนี้วะ
เฮ้ยเดี๋ยวเอางี้ด้วยเดี๋ยวกูแชร์คลิปให้มึงดูไหมนี่มึงดูยัง
คลิปอะไร
เนี่ยคลิปเขาเนี่ยเออเดี๋ยวกูดูดูสดได้เดี๋ยวนะเชฟเดอะซีซิตไงเพื่อน
ดูอะไร อ่าได้เลย ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่คลิปภาพผมนี่นะ
ไม่ใช่คลิปว่าผมเดอะซีซิตเนี่ย
โอเค โอเค
เห็นไหมกล่องสุ่มสุขพิลึกอะไรเนี่ย
อ๋อ
อือหือ
โอ้อะไรวะ
นี่ไงเนี่ย
มันเป็นอะไรไม่รู้เหมือน
เนี่ยเขาเรียนที่ไหนเราเออ
อ๋อ
เป็นเหมือน
โอ้โห
ก็ก็ไม่เหลือนี่นา
ก็ไม่เรียนไงเพื่อนกูก็บอกอยู่เขาช่องดี
เออ
เออแต่แบบฝนมันตกอะแต่เนี่ยฝนมันตกอะทำไงดีวะ
เออใช่ อ่ามาที่ประติมากรรมแล้วมาดูศพ
มึงว่าถ้าพี่บอสเขามาเล่นไหมครับเขาทำอะไรเป็นอย่างแรก อืม
เขา เขาเจอ
เขาทำอะไร
creeper ระเบิด
เขาใช้ creeper ระเบิดเหรออ๋อเหมือนในไลฟ์ตอนนั้นนะแบบบูมกูไม่ตายหรอกกูไม่ตายหรอกไอ้โง่ตูม
<laughs> เออ เขา ไม่ตายเลยไอ้โง่ตู้
ไอ้เหี้ยมึงนี่มันมึนนะไอ้เหี้ย
อยากโดนไอ้บอสด่าว่ะไอ้เหี้ย
ไอ้ปัญญาอ่อนสัตว์ เหี้ยตัวเหี้ย
ไหน ไหนไหนไหนลูกพี่มึงอยู่ไหนไอ้สัตว์เหี้ย
ไอ้ตัวเหี้ยมึงนี่มันตัวเหี้ยจริงควาย
เอาเหี้ยเหี้ยเหี้ยวายวาย
ไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนมึงปัญญาอ่อนเนี่ยมึงปัญญาอ่อนเนี่ยสัตว์มึงมึงคุยอะไรสัตว์คุยมันแหลมมึงคุยอะไรอะไรเหี้ยปัญญาอ่อนสัตว์ไม่สัตว์อีโง่ควายไอ้เหี้ยมึงปัญญาอ่อนควายเหี้ยแม่สัตว์ควายควายอะไรผีสัตว์ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยเป็นควายไม่เหี้ยควายเลี้ยงไอ้ควายปัญญาอ่อนเนี่ยผมควายมันมันเหี้ยเลยสัตว์ควาย
เอาเอาพออีทีผม เอฟซี พี่บอสครับเอา มึงอะไรไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมึงเป็นคุยอะไรไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
มึงปัญญาอ่อนอะไรเพื่อน มึงนี่เป็นปัญญาอ่อนนะ เอ้ากูทีพีมาหากูไม่ได้อ่ะ
มึงอะมาโง่
อ้าวไอ้สัตว์เอ้าทำไมต้องด่ากูเพื่อนเอาแล้วมึง
เอามึงด่ากูก่อนเพื่อน
เอาอ้ายโง่ไอ้เลื่อนไอ้แหลบแหล
มึงนั่นแหละ
นี่ไง
ไปโดนไปโดนไปโดนอ้าวไว้ควายควายควาย
นี่ไงนี่ไง
มึงไม่จอนไอ้ที่
นี่ไง จอนบ้านพ่อมึงอะเย็ดไง ไง
มึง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 แม่งไอไอไอสตวงไอควายสตวง
สตวงคืออะไรน้องพอดีพี่แบบคนฝรั่งอ่ะคนอเมริกาเขาไม่รู้จักคำว่าสตวงอ่ะไอปัญญาอ่อน
ไม่รู้แปลไม่รู้เรื่อง
วัยรุ่นอเมริกา you know this is uh my, my name is uh
วัยรุ่นบ่าวบ้านนะ you know
my name is uh Minho my name is Minho yeah my name is
มึงเนี่ย
มึงมึงนี่มันมึนได้มึงนี่มันเล่นเหล่เนี่ยโอ้โหเสียงคำไม่ตกฟากมึงเนี่ย ควาย
เสียงฟากไม่ตกคำเป็นควาย
ไอ้โง่มึงเป็นตัวเหี้ยมึงไอ้ตัวตัวกูขี้หัวแม่งนี่สัตว์อืมเออเออ
ควาย
เออ
มึงโง่
โอ้ไม่ขี้หรอวะเดี๋ยวกูเจอเดี๋ยวมึงเจอบัตรหมัดหยงชุนมึงรู้จักหมัดหยงชุนไหมเพื่อน
รู้จักแต่บัตรฟรีมันนี่
เดี๋ยวกูหมัดหยงชุนมา อืมนี่ไงเดี๋ยวกูมึนเนี่ยมึงมันมึนเนี่ยโง่
ควายเนี่ย
พวกโง่พวกโง่มันอืมโอ้โหก็ว่าแล้วถ้าเกิดอย่างเงี้ยมันจะดูเลื้อนกันไปไหมเพื่อนโอ้พี่ซีซีเขาไม่เลื้อนขนาดนี้นะโอ้มึงเคาะหัวกูเนี่ย มึงเคาะหัวโอ้โหโอ้โหเออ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 
บาป
ว้าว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  มึงเห่ามึง มึงเห่ามึงเห่ามึงเห่ามึงหอนเนี่ยมึงเห่ามึงหอนเนี่ยมากูคืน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 สัตว์กูคืนควายโง่แล้วถุนเล็บเหลปัญญาอ่อน นี่กูใส่หัวมึงคืนไงใส่หัวมึงคืนไงปัญญาอ่อนนี่ไงตัวเชี่ย มานี่มานี่สัตว์โอ้โหมืดไปหมดเลย กูขอให้มึงโดนผีหลอกไอ้ปัญญาอ่อนนี่ไงโดนกู ขี้หัวกูขี้หัวมึงกูขี้หัวมึงกูขี้หัวมึง มืดมืดมากมืดมากมืดมากโอ้โห ชิบโอ้โหกูตายกูตายกูตาย มืดมากเลยเพื่อนมืดเพื่อนมาดิ
จริงเพื่อน
ควาย ปั๊บนี่ไงคนโง่คนโง่ย่อมโดนเราเอาไม่กันนั่นแหละ เอ๊ะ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 โอ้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 เอากูตายเอากูตาย เอาเอาเอากูตายเพื่อนกูตาย ไอ้ยังไม่กูตายมามึงมาดิกูจับมึงขังน่วงเหนียวนี่มึงเจอบัตรหยงชุนกู นี่ไง
นี่ไง
ปัญญาอ่อนมึงเดินไม่เป็นนะมึงนี่มันเดินไม่เป็นนะ ตอบแชทสาวหาพ่อมึงนะเดินไม่เป็นนะมึงอะ
เอาเอาไอ้เชี่ยนี่รู้มากนะมึงอะ
มึงนี่มันเดินไม่เป็นนะ
มึงจะไปเดินเป็นแย่จะเดินนี้หรอเดี๋ยวเดี๋ยว
มึง มึงนี่มันแรดแหล่นะฮะ
อ๋อดูดูดูแม่งดักจุดเกิดแม่งดักจุดเกิดไอ้เหี้ยไอ้อย่าเอิดมึงอะไอ้ควาย
ไอ้ปัญญาอ่อน อย่าจุดเกิดหาอะไรมึงเนี่ยปัญ อ๋อ
ไอ้ควายมันก็โดนไอ้เหี้ย
มึงมีปัญญามึงมีปัญญาหากินตังค่าน้ำขาวเหมือนกูไหม
ฮะ เหี้ยท่าน้ำขาว
มึงหายาทำขาวกินได้เหมือนกูไหมกูถามจริงเหอะ
ได้อะไอ้สัส
อุ้ยตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ยวายวายกูตายวาย
วายวายวาย
วายโอ้โหโอ้โหโอ้โห
อู้หู
เฮ้ยเราลองมา cast เกมเหมือนพี่บอสไหมพี่บอสเขา cast เกมยังไงมึงรู้ไหมพี่บอสเขา cast เกมยังไงอ่ะ อู้มันมืดตึ๊บเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูตกใจผี
ใช่หรอ
ไอ้เหี้ย
มึงมึงรู้ไหมพี่บอสเขา cast เกมยังไงวะมึงรู้ปะ
เฮ้ยกูจะตายผีตีก
กูถาม
ู
กูถามมึงรู้ไหมพี่บอสเขา cast เกมยังไงกูถาม
กูก็แหกปากแคทมิ่งไง
เหตุการณ์ไปโอ้โหไม่ใช่มึงดูมึงดูคลิปเขาได้ดี นี่มึงดูคลิปเขาดีๆเชฟดูเขา cast เกมดินี่ไงเกษตรอินทรีย์
คลิปไหนคลิปไหน
นะ อันนี้เรารับ
คลิปพี่อะไรวะ
ซีซั่นที่ค่อนข้างโล
นี่เราจะลองก๊อปปี้ไม่
ระวังชนมอไซค์พี่
ไม่ได้ก๊อปปี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการลองลอง
อันนี้คือกวนส้นตีนละอันนี้
cast เกมตามเขานะครับผม
ไปประมาณสี่ห้า กู
ก็ประมาณนี้ปะ
<laughs>
อ่ะก็
เหี้ยอะไรเนี่ย
มาสามสองหนึ่ง โอเคครับก็วันนี้เราจะมาเล่นรายการจิ๊กซูกับมงดี อี พี ที่สิบแปด
เออไอ้เชี่ยมึงเป็นอะไรเนี่ยไอ้สัส
มันเหี้ยอะไรมันเหี้ยอะไร
มึงเป็นเหี้ยอะไรมึงเป็นเหี้ยอะไร
มันมันมึนเนี่ย มันมันมึนเนี่ยไอ้ควายยอน ฮ่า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 ฉันคือปีศาจลายหัวสิงฮ่าฮ่าแตงวองวันชิงฉันคือแมงกินูนหัวดอฮ่าฮ่า
ที่ดูแม่งแม่งมันจะกระโดดไอ้
จะกระหล่นมันพ่อมึงนี่มันฮ่าจะเจ้ามาจริงแน่มึงเป็นอะไรเนี่ยมึงเป็นอะไร
จะกระโดดได้จะกระโดดได้จะกระโดดได้
จะกระหล่นบ้านมึงอะ ควาย มีปัญญาพูดจะคำว่าจะกระโหลดเนี่ย ไอ้ปัญญาอ่อนเนี่ย
เออใช่
มึงเป็นปัญญาอ่อนเนี่ยนี่มึงโดนมึงโดนมึงโดนไวกิ้งกูแน่มึงโดนไวกิ้งกูมึงโดนไวกิ้งกูดิ
ไหนวะ
มึงโดนไวกิ้งกูเพื่อนมึงโดนไวกิ้งกูเพื่อนไวกิ้งก
กูไม่เห็นูเหี้ยอะไรเลยเนี่ย
นี่ไง เดี๋ยวไวกิ้งกูดิเดี๋ยวไวกิ้งกูดิสภาพหิวโซอะ ไวกิ้งกูมาสภาพหิวโซไงเพื่อน
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ
ไวกิ้งกูไงหิวโซไง
หิวอะไร หิวตีนหิวตีนไอ้เหี้ย
หิวหีเอ้ยไม่ไม่ไม่ใช่ครับทุกคน เอาดูดูไวกิ้งกูนะดูไวกิ้งกูนะเพื่อน
เอาไหนไหนกูยังไม่เห็นเลย
อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเอามึงก็มึงมึง
ไอ้เหี้ยนี่แม่งมี white vision ว่ะไอ้เหี้ยนะ vision อ่ะไอ้สัส
ไอ้ไงกูมี night vision มึงมีปัญญามีเหมือนกูเปล่าน้อง
ไอ้เหี้ยควาย
มีปัญญามีเหมือนกูเปล่า
ไอ้เหี้ย
มึงเติมดิมึงเติมกาชาดิ
ไม่ไม่ไม่อย่าไปเติมกาชาเลยมันหลอกลวง
นี่ครับนี่ครับโอ้โหมามึงโดน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยแม่งดักเกิดไอ้เหี้ย
โดนสัตว์ประหลาดเลื้อนเนี่ย โดนสัตว์ประหลาดโดนสัตว์ประหลาด
เลื้อนเหมือนเจ้าของเลื้อนมาเจ้าของเลื้อนมาเจ้าของ
โอ้ยกูไม่ได้เลื้อนนะน้องนี่ไงนี่ไง
จะไม่แหละนะน้องเนี่ยนี่แหละวายวายวาย
วายวาย สวัสดีครับเปิดต้นนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ครับ
มันยากทำไมต้องล้อเลียนพี่กูวะฮะกูถามจริงเหอะ มึงมีปัญญาเกิดมาเป็นคนไหมมึงมีปัญญาเกิดมาเป็นคนไหมกูถามจริง
ใครคือพี่มึงกูไม่รู้ ใครพี่มึงใคร พี่มึงแน่ใครพี่มึงแน่
โดนกูโดนกูแน่ อืมอืม โห โดนกูแน่มึงโดนขออนุญาตนะครับทุกคนขอเนี่ยเปิด
อุ้ย
macro มา
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
ปึ๊บปึ๊บมาเว้ยมาเว้ยทุกคนตื้อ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 
โอ้ยกูแหลกโอ้ย
ตื้อตื้อตื้อ มาดิมึงมามึงโดน creeper กูแน่ โดน creeper กูแน่
creeper เหี้ยอะไร
มึงโดนอิเล็กทรอนิกส์กูดิมึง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 พูดดิพี่บอสครับผมรักพี่บอสนะครับเจอซีซิตโนหนึ่งไอแฮปซีพียูเข้าได้นะครับ
ไหน creeper มึง พี่บาสครับรักคลิปพี่บาสด้วยครับ อยากให้พี่บอสมาอัดคลิปได้จังเลยรักนะครับจุ๊บจุ๊บเอาไม่อะไรครับเอาไม่อะไรวะ
วัด วัด มึงนี่มันมึนเนี่ย มึงนี่มันมึนเนี่ย
มึงอะมึนเนี่ยมึงเนี่ยมึนมึนเนี่ย
ไอ้ปัญญาอ่อนไอ้ปัญญาอ่อน
มึงอะไอ้ปัญญาอ่อนไอ้สารไอ้ส้นตีนไอ้ตุนหมาไอ้เหี้ย
ไอ้ปัญญาอ่อน ไอ้ไอ้เหี้ยผมเช็ดเท้าไอ้ผมเช็ดเท้า
ไอ้ ไอ้ไอ้ส้นตีน
นี่มึงดูมึงดูตัวเหี้ยเลยล่วงมาแล้วมึงเห็นไหมเนี่ย มึงกลัวไหมเนี่ยมึงกลัวไหมมึงกลัวไหม
สวัสดี สวัสดีครับสวัสดีครับ
มึงกลัวไหมมันเหมือนเหมือนมันหนูแฮมสเตอร์เหมือนเหมืองสาบเลยเหมือนพวกแมงสาบอ่ะมึงเคยรู้แมงสาบไหม ออกกี้กับแก๊งแมลงสืบอ่ะ สืบพ่อมึงตายหรือไงอย่าอย่าเพื่อนอย่าเพื่อน
แม่ง
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปนี้นะคะเยี่ยมกันได้กดแชร์นะครับ อี พี ต่อไปก็จะมีอะไรนะครับเพราะสามารถคอมเมนต์ได้ส่งฮานะครับผมก็
ยำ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 ได้ครับผม
ยำยำยียำเหนียมยำยำยียำยียำจึงดึงดึงดึงแล้วก็จะร้องเพลงให้ฟังนะครับผมนี่
เหี้ยอะไรมึงอีนามอีนามเหี้ยอะไร
เชิบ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  เปิดเพลงไว้แล้วนะครับ โย ทุกวินาทีพอฉันคนนี้ไม่มีเหมือนเขาแต่ว่าใจ ยัง รักเธอรู้บ้างไหมว่าฉันยังห่วงแต่ยังไม่มีสิทธิ์นะฉันเข้าใจ ฉันมันคงไม่มีเหมือนอย่างไอ้ปัญญาอ่อนจริงไม่โง่ควายปัญญาอ่อนเหี้ยควายเหี้ยแล้วแหลมมือปัญญาอ่อน
ไอ้เหี้ย โอ้ยสองจะจะ